มาครับคุณผู้ชม ยาริสตัวท็อปสุดครับ ใครกำลังตามหาอยู่ฮะ คันนี้ได้เป็นสีบรอนซ์เงินด้วยนะ หายากมากๆนะครับ สีบรอนซ์เงินปกติแล้วนะ จะเจอแต่สีดำสีขาว สีเทาดำใช่ไหมวันนี้ Sport Premium ครับคุณผู้ชมคันนี้สีบรอนซ์เงินครับ ถูกๆเลย 399,000 ฟรีดาวน์เอาไปผ่อนเพียง 6,780 บาท ตลอดอายุสัญญาฮะ นี่ครบๆนะครับ ปุ่ม push start มีให้เรียบร้อยฮะ แจ้งเตือนก่อนการชน แจ้งเตือนการออกนอกเลนนะครับ มีให้ครบเลย กระจกหลังตัดแสงได้ จอกลาง touch screen แอร์ออโต้มีให้ครบหมด เบาะเป็นหนังเรียบร้อยแล้ว ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 6,780 บาท ใครสนใจอยู่ครับ คลิปนี้ผมรีวิวให้ดูละเอียดเหมือนเดิมฮะ ทุกซอกทุกมุมหัวน็อตเม็ดอาร์คนะครับ เดี๋ยวตามไปดูในคลิปต่อให้จบนะครับ รับรองได้ว่าเหมือนพี่ๆมาเดินดูรถเองที่บริษัทเพชรยนต์ดูแล้วทีเดียวตัดสินใจได้เลยนะครับ ตามไปดูต่อให้จบครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับพี่ๆทุกคนที่สนใจรถยนต์มือสองทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้อยู่กันกับผมอีกเช่นเคยครับบิววีออสมือสองนะฮะ พบกันกับผมนะครับบิวเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ขออนุญาตผิดคอนเซปต์ช่องนิดนึงนะครับ ไม่ได้พาคุณผู้ชมมาดูวีออสแต่อย่างใดนะครับ แต่พาคุณผู้ชมมาดูยาริสนะฮะ ต้องบอกว่าที่ต้องผิดคอนเซปต์นะครับ เพราะว่าอยากให้คุณผู้ชมดูคันนี้จริงๆฮะ เป็นตัวท็อปสุดครับ ยาริสที่ผมให้คุณผู้ชมมาดูนะครับหนึ่งเลย ตัวท็อปสุดเนี่ยหาค่อนข้างยากเนาะ ป้ายแดงเนี่ย 689,000 บาท คุณผู้ชม ค่อนข้างจะแรงเลยในเรื่องของราคานะครับ เป็นตัว Sport Premium ครับ คุณผู้ชมครับ คันที่เห็นอยู่ข้างหน้าของเรานี้นะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ รถยาริสสีบรอนซ์เงินเนี่ยเราจะเห็นในท้องตลาดว่าค่อนข้างจะน้อย ส่วนมากจะเจอสีขาว สีดำ สีเทาดำซะส่วนใหญ่นะครับ สีบรอนซ์เงินเนี่ยเป็นสีที่ค่อนข้างจะหายากนะครับในตลาดรถยนต์มือสองนะครับ วันนี้ก็มีเข้ามาให้ดู 1 คันนะครับ ที่สำคัญเลยได้เป็นตัวท็อปสุดที่ราคาค่อนข้างถูกครับ เรากำลังอยู่กับ Toyota Yaris 1.2 Sport Premium ปี 2020 ครับ เลขไมล์แค่ 78,000 โล รถปี 20 นะคุณผู้ชม และไมล์แค่ 78,000 โล เฉลี่ยการใช้งานเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยประมาณ 18,000 กว่าโลเองต่อปีนะครับ ถือว่าใช้งานน้อยเลยนะครับ แล้วความเป็น Sport Premium เนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมพาให้ไปรับชมพร้อมๆกันนะครับ อันดับแรกเลยนะ ความคุ้มนะ นี่ครับกุญแจเป็น Smart Keyless เรียบร้อยแล้ว ถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้านี้นะครับ พวกตัวรองท็อปลงไปนะฮะ จะเป็นกุญแจดอกไขธรรมดาทั่วไปนะครับ เป็นตัวท็อปสุดเท่านั้น เป็นกุญแจ Smart Keyless นะครับ แล้วก็มือเปิดเนี่ยเป็น Smart Entry นะ ไม่ต้องมีกุญแจไว้ไขรถนะฮะ เดินไปใกล้ๆรถก็สามารถปลดล็อกรถได้เลยนะครับ โลโก้ด้านหน้าตัวนี้เห็นไหมคุณผู้ชมนี่ โลโก้ด้านหน้านะครับ มีเซ็นเซอร์ให้ด้วย นี่โลโก้ด้านหน้า มีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนก่อนการชนให้นะครับ เซ็นเซอร์แจ้งเตือนการออกนอกเลนก็มีให้เรียบร้อยแล้วสำหรับตัว Sport Premium นะครับ ราคาไม่แรงคันนี้มาในราคาที่ย่อมเยานะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนจับต้องได้ หั่นมาจากป้ายแดงเกือบ 300,000 บาท นะครับ วันนี้เสนอขายไปในราคา 399,000 คุณผู้ชม ฟรีดาวน์อยู่ที่ 6,780 บาท ตลอดอายุสัญญานะครับ ก็ถือว่า สวยเลยอะนะครับ สวยเลยรถสีบรอนซ์เงินนะครับ ได้ไมล์ 78,000ได้ตัวท็อปสุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละอย่างเลย รีวิวให้ดูละเอียดเหมือนเดิมครับ ตั้งแต่หน้ารถยันท้ายรถ เดี๋ยววนกลับมาที่หน้าห้องเครื่องตอนท้ายคลิปอีกทีนึงด้วย ไล่โครงสร้างให้ดูครับ พี่ๆดูกันเนี่ยเหมือนกับว่าพี่มาดูรถเองที่บริษัทเพชรยนต์นะฮะถ่ายให้ดูละเอียดเลยนะครับ rate ผ่อนตามนี้เลย 6,780 บาท ตลอดอายุสัญญานะครับ เริ่มที่ด้านหน้ากันก่อน ตามที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้นี้เนาะ ตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าเนี่ยมันจะไม่ใช่โลโก้ทั่วไปแล้วนะครับ ยกตัวอย่างเนาะ เนี่ย Accord คันนี้เป็นโลโก้ธรรมดานะครับ โลโก้ตัว H เป็นโลโก้ตัวธรรมดาไม่ได้มีอะไรเซ็นเซอร์ฝังอะไรนะครับ แต่อย่างโลโก้ของยาริสตัว Sport Premium คันนี้นะครับ มันจะมีเซ็นเซอร์ฝังอยู่ด้านใน เอาไว้แจ้งเตือนการออกนอกเลนนะครับอ๋อขออภัย เอาไว้แจ้งเตือนกันก่อนเขาเรียกว่าแจ้งเตือนก่อนการชนนะครับ ตัวนี้เซ็นเซอร์นะ ส่วนเซ็นเซอร์แจ้งเตือนการออกนอกเลนเนี่ยจะมีกล้องตรงนี้ให้ นี่ จะมีกล้องเขาเรียกว่า LDA นะครับ จะเป็น กล้องมุมสูงมุมวายนะครับทำให้ดูว่าจับกับเส้นถนนเราอีกทีนึงว่า เราเนี่ยออกนอกเลนหรือเปล่านะครับถ้าออกนอกเลนก็จะมีสัญญาณแจ้งเตือนให้นี่อันนี้คือความเป็น Sport Premium ตัวท็อปสุดนะครับ ไฟหน้าเป็น Full LED เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวโฉมปี 2020 ปลายปีต้นไปนะครับจะได้มันเป็นโฉมหน้าที่เป็นไฟ LED เรียบร้อยแล้วนะครับมีไฟหรี่ Daytime Running Light ที่เป็น LED แบบ Line Guiding ให้ด้วยนะครับไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับนี่ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีให้ทั้งคู่เป็น LED เรียบร้อยแล้วนะครับไฟตัดหมอกรถรุ่นสมัยใหม่เนี่ยจะไม่มีหลอดฮาโลเจนแล้วนะครับจะเป็นหลอด LED หมดเรียบร้อยแล้วแน่นอนครับยาริสตัวท็อปสุดมีหลอด LED มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่าสวยๆเลย ผิวพรรณรอบคันนะครับฝากระโปรงเรียบเนียนเสมอกันนะครับเนี่ยเหลี่ยมสันตัวรถคมชัด ไม่มีบุบไม่มีบุ๋มไม่มีลักยิ้มนะสวยงามเลยนี่ งดงามมาก นะครับอ่ะดูต่อที่ล้อแม็กนะฮะล้อแม็กครับเดิมโรงงานอลลอยปัดเงารมดำนะครับ two-tone แบบนี้นะเบ้าโช้คซุ้มล้อดูด้านในครับ นี่นะครับเบ้าโช้คนะไม่มีรอยยงรอยเยิ้มอะไรเลยนะครับมี mark สีโรงงานนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆไม่มีรอยแกะรอยแงะ สวยมากคุณผู้ชม ใครที่หายาริสตัวท็อปสุดไว้ใช้สักคันหนึ่งเนี่ยตัว Sport Premium เนี่ยคันนี้น่าสนใจนะครับน่าสนใจมากๆ ถือว่าราคาถูกต้องบอกว่าถ้าคุณผู้ชมสังเกตเห็นนะครับที่ผมถ่ายรีวิวให้ดูในช่องเนาะ Sport Premium เนี่ยส่วนมากจะราคา 400,000 ขึ้นทั้งนั้นเลยนะครับต่ำสุดที่ผมเคยขายไปก็คือ 419,000 บาท โดยปกติแล้วจะอยู่ประมาณ 439,000 เป็นต้นไปนะครับวันนี้คันนี้มาในราคาให้เราจับต้องได้นะครับ 399,000 นะครับได้เป็นตัว Sport Premium ตัวท็อปสุดนะไปใช้ด้วยนะครับสวยๆเลยครีบปลาฉลาม shark fin อยู่ด้านบนมีให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับกระจกโตโยต้าทุกบานนี่ โตโยต้าทุกบานเลย นะครับเดิมๆนะเปิดประตูขึ้นมาปุ๊บเดี๋ยวไล่โครงสร้างให้ดูฮะเบาะครับภายในนะครับเป็นเบาะหนังเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเดินด้าย stitching สีน้ำเงินมาให้นะฮะเบาะหนังสวยๆแบบนี้นะครับหลังคาไม่มีรอยจงรอยเจิมอะไรนะครับหลังคาเป็นสีดำเป็นสีเทานั่นแหละนะครับจอกลาง touch screen 6.7 นิ้วมีให้เรียบร้อยนะครับแอร์ auto นะครับกล้องบันทึกด้านหน้าบันทึกเหตุการณ์ด้านหลังมีให้ครบเลยแล้วก็ตัวกล่องที่เป็นในเรื่องของ กล้องจับระยะนะครับจับ lane keeping นั่นแหละ LDA มีให้เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้มาไล่โครงสร้างฮะ นี่ครับ หัวน็อตครับเสา B เดิมๆไม่มีรอยขยับเลื่อนลงมาครับแผ่นเพจไม่ลอกไม่ถลอกฮะปี 20 แท้ๆนะครับเป็นรถปลายปี 20 นะ ปลายจริงๆเนี่ยปี 20 ต้นปีเนี่ยจะเป็นอีกโฉมหนึ่งนะครับคันนี้เป็นปี 20 ปลายปีมันก็เลยมาเปลี่ยนเป็นโฉมปี 2021 เรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่าคุ้มๆเลยและได้รถในราคาที่ถูกด้วย นะครับประมาณนี้โครงสร้างหลักก็สวยงามนะครับ ดึงกระดูกงูเม็ดอาร์คให้ดู นี่ เห็นไหมฮะเม็ดอาร์คเดิมๆสวยๆรอบคันคุณผู้ชมครับสวยงามมากวันนี้ผมอาจจะพูดแล้วเสียงเปลี่ยนนิดนึงนะครับพอดีว่าเป็นไข้เพิ่งหายมานะครับก็แต่ก็ไม่อยากจะพลาดนะครับให้พี่ๆได้ชมกันสำหรับคนที่หายาริสอยู่ใช้งานหรือว่าหาตัวเปรียบเทียบกับ Vios นะครับเพราะว่าใครหลายคนที่รู้จักผมเนี่ยก็รู้จักกันในนาม บิว Vios มือ2ถูกต้องไหมครับแต่วันนี้นะขอผิดคอนเซปต์นะครับ บางคนเนี่ยไม่ได้อาจจะอยากจะดูแค่ Vios อย่างเดียวอาจจะดูตัวเปรียบเทียบนะครับคันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเปรียบเทียบได้ดีอีกชั้นหนึ่งเลยนะครับปกติ Vios ตัวท็อปสุดก็ราคาอยู่ประมาณนี้แหละ 399,000 วันนี้ยาริสนะครับปกติมันแพงกว่านี้นะครับแต่วันนี้คันนี้เอาไปฮะราคาพิเศษในราคา 399,000 บาทนะครับราคาเทียบเท่ากันกับ Vios เลยแต่ได้รถที่มีความทันสมัยมากกว่า นะครับบางคนอาจจะชอบในมุมนี้นะครับแต่ข้อเสียกว่า Vios คืออะไรฮะข้อเสียกว่าจริงๆว่าข้อด้อยแล้วกันไม่ถึงขนาดเสีย เครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ของตัวยาริสเนี่ยจะมี CC ที่น้อยกว่านะครับแรงม้าที่น้อยกว่า นะมันจะทำให้ สำหรับคนที่ชอบความหวือหวา ความที่แบบว่า ออกตัวปูดปาดอะไรแบบนี้นะครับมันจะไม่ตอบโจทย์เท่า Vios พูดถึงในเรื่องของความแรงแล้วกันนะครับ Vios เนี่ยจะแรงกว่านะครับแต่ถ้าเอาเรื่องประหยัดน้ำมันนะครับยาริสกินขาดนะครับยาริสนี่ได้ถึง 23.3 กิโลต่อลิตรตามสเปคเดิมโรงงานนะครับแต่จริงๆเนี่ยวิ่งเข้าจริงๆนะประมาณสัก 20 โลต่อลิตรเนี่ยโอเคนะครับได้อยู่นะครับนี่ mark สีโรงงานนะครับในเรื่องของรอยคีบ robot มีมาให้อยู่เหมือนเดิมนะครับตรงนี้ผมแจ้งให้ฟังทุกคลิปอยู่แล้วทุกคันอยู่แล้วเวลาผมรีวิวเนี่ยผมแกะให้ดูนะครับเดิมๆจะต้องมีแบบนี้นะครับ mark สีโรงงานขออภัย รอยคีบ robot โรงงานนะครับก็คือรอยคีบที่ robot นะครับคีบตัวถังรถไปจุ่มสีจะทิ้งรอยนี้ไว้ ประมาณนี้นะครับเม็ดอาร์คตะเข็บเดิมคมๆกลมๆนะฮะเดิมๆทั้งคันนะครับแกะมาฮะ นี่ เห็นไหมครับเม็ดอาร์คคมๆสวยๆเลย ในราคา 399,000 คุณผู้ชมฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 6,780 บาทตลอดอายุสัญญานะครับ rate นี้นะครับเอาไปผ่อนได้เลยนะดอกเบี้ยพิเศษมีให้ครับสำหรับกลุ่มลูกค้าอาชีพข้าราชการรัฐวิสาหกิจพนักงานบริษัทที่รับเงินผ่านบัญชีมีประกันสังคมนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.79% เท่านั้นเองนะครับทีนี้วนมาดูด้านหลังต่อครับด้านหลังมีอะไรให้มาบ้างครับสปอยเลอร์ครับ ตามสไตล์เดิมของสเปคเดิมเขาเนี่ยกันชนท้ายนะครับจะมีคล้ายๆตัวสปอยเลอร์เนี่ยตกแต่งมาให้ด้วยเป็น diffuser ด้านหลังสีดำแบบนี้นะครับไฟท้ายเป็น LED แบบลาย guiding ครับที่ปัดน้ำฝนด้านหลังฮะกระจกหลังเดิมแท้โตโยต้าครับมีไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วไฟเบรกตัวที่ 3 เป็นแบบ LED นะครับครีบปลาฉลาม shark fin ในเรื่องของเสาอากาศมีให้เรียบร้อยหมดแล้วใน Toyota Yaris 1.2 Sport Premium ตัวท็อปสุดนั่นเองนะครับก็ถือว่าคุ้มเลยแล้วก็ตัวนี้เป็นกล้องบันทึกด้านหลังตามที่ผมแจ้งให้ฟังเมื่อต้นคลิปเมื่อกี้นี้นะครับด้านหลังครับดูยังไงต่อฮะนี่หัวน็อตครับไม่มีรอยขยับเลยเห็นไหมครับเม็ดอาร์คคมๆกลมๆทุกเม็ดเนี่ยเดิมๆเลยนะครับเดิมๆเลยกลิ่นหอมมากรถคันนี้ นะเดิมๆเลยนะครับจุด spot ทั้งหลาย นะเม็ดอาร์คทั้งหลายเดิมๆนะครับไฟท้ายฮะไทยโคยโตะ นะครับเดิมๆจากป้ายแดง นะครับสองฝั่งเลยพาวนมาดูฝั่งนี้ นี่สองฝั่งเลยนะครับเดี๋ยวผมเปิดท้ายให้ดู นะหลุมในเรื่องของยางอะไหล่นะครับของยาริสเนี่ยเขาจะปรับออกในเรื่องของยางอะไหล่จะไม่มีแล้วนะครับจะเป็นชุดปะยางฉุกเฉินแทนนะครับเพื่อลดน้ำหนักของตัวรถด้วยนะฮะดูยังไงครับด้านหลังเดิมไม่เดิมเปิดฝาขึ้นมาฮะนี่ซีลทำมะพร้าวครับจะต้องเป็นสีขาวเปิดไข่แบบนี้นะเม็ดอาร์คคมๆกลมๆแผ่นแดมอยู่ครบแบบนี้ สวยๆคุณผู้ชมครับแล้วก็เปิดหลุมยางอะไหล่ขึ้นมา นี่ดูท้ายนิดนึงนะไม่มีรอยเจาะรอยทะลุอะไรนะครับซีลทำมะพร้าวสีขาวเปิดไข่แบบนี้ นะครับสวยงามมากคุณผู้ชม นะงดงามนะครับใครที่สนใจอยู่นะครับรีบโทรนะครับเบอร์โทรหน้าคลิปมุมขวาล่างเห็นไหมฮะ กดมือถือครับหยิบมือถือขึ้นมาครับ 0855366287 ผมบิวเพชรยนต์ครับผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการฮะเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ครับ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยยินดีให้บริการนะครับ อ่ะด้านขวาดูต่อนะครับเหลี่ยมสันตัวรถด้านขวาคมชัด นะนี่ไม่มีบุบไม่มีบุ๋มไม่มีลักยิ้มนะครับเหลี่ยมคมๆแบบนี้นะครับสีเรียบเนียนเสมอกัน นะครับงดงามมากใน สีบรอนซ์เงินเนี่ยต้องบอกว่าใครที่ชอบยาริสอยู่นะฮะแล้วหาสีบรอนซ์เงินไม่ได้หากันง่ายๆนะครับสีบรอนซ์เงินเนี่ยเข้ามาน้อยมากๆกระจกบานแท้โตโยต้าทุกบานนะฮะ ก็ใครที่สนใจอยู่นะครับทำยังไงครับตามที่ผมแจ้งไปมุมขวาล่างครับมีเบอร์โทรผมอยู่นะครับโทรเข้ามาได้เลยนะฮะรอขี้ระบบโรงงานเห็นไหมครับมีติดตั้งอยู่ครบถ้วนนะฮะเบอร์โทรครับ 0855366287 นะครับบิวเพชรยนต์ครับยินดีให้บริการเบอร์โทรผม add ไลน์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับ ก็เบอร์โทรที่ให้ไปนะครับเป็นเบอร์ไลน์ด้วยเนาะก็เอามา add ไลน์ได้เลยนะครับปรึกษายินดีปรึกษาทุกเคสนะครับต่างจังหวัดออกได้ครับมีบริการฝากเซ็นให้ถึงที่ นะครับและคันนี้ถูกด้วย 399,000 เองได้ 1.2 สปอร์ตไป 20 ไปใช้นะครับออปชั่นแบบจัดเต็มแล้วไม่มีใคร ต้องเรียกว่า ไม่มียาริสรุ่นไหนที่สูงเท่านี้ละนะครับสำหรับปีเดียวกันโฉมเดียวกันนะครับคันนี้ตัวท็อปสุดแล้วนะครับปุ่ม push start นี่ มีปุ่ม push start ให้นะครับแจ้งเตือนก่อนการชนแจ้งเตือนการออกนอกเลน traction control การลื่นกระถลายมีให้เรียบร้อย auto start stop system มีให้เรียบร้อยแล้วนะครับครบเลยในเรื่องของ option function นะครับพวงมาลัย multifunction หุ้มหนังมาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับตัวท็อปสุดนะครับด้านขวาฮะเอาไว้ในเรื่องของปรับแต่งเรือนไมล์นะครับก็พวก ดู trip A trip B อะไรพวกนี้นะครับก็เอาไว้ใช้ในการ control setting นะครับด้านซ้ายเนี่ยเอาไว้รับสายวางสายเปลี่ยนโหมดเป็นคลื่นวิทยุทั่วไปแอร์แบ็กรอบคันมี7ใบในเรื่องของระบบความปลอดภัยเนี่ยจัดแน่นจัดเต็มมาให้แน่นอนนะครับมีแอร์แบ็ก7ใบรอบคันกระจกหลังนะครับเป็นละ กระจกมองหลังนะครับเป็นแบบตัดแสงได้ นะครับครบถ้วนทุกออปชั่นฟังก์ชันในเรื่องของโครงสร้างครับคันนี้เดิมๆครับ เห็นไหมฮะน็อตไม่มีขยับครับสติกเกอร์ลมยางติดตั้งอยู่ครบถ้วน สวยๆเดิมๆนะครับประมาณนี้ นะครับตะเข็บ เม็ดอาร์คเดิมๆ นะใครสนใจนะครับรีบติดต่อมานะครับตอนนี้ Sport Premium เนี่ยถ้าเอาราคาถูกสุดนะครับผมมีคันนี้นะถ้าเกิดว่า หลังจากนี้นะครับมันจะแพงแล้วนะครับมันจะแพงแล้วมันจะมี 400,000 กว่าทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่แบบว่าอยากได้รถตัวท็อปสุดในราคาที่มันค่อนข้างจะถูกกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเนี่ยนะฮะคันนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ที่สุดแล้วนะครับเดี๋ยวลองขึ้นไปบนรถแล้วก็สตาร์ทเครื่องให้ดูเลขไมล์อะไรกันนิดนึงนะครับกุญแจรีโมท keyless ไว้เฉยๆในรถพอกดเหยียบเบรกกดปุ่ม จบนะครับเรียบร้อยเครื่องติด ดูหน้าจอนี่หน้าจอ นะครับดูเลขไมล์ครับ 78,812 กิโลเมตรนะครับมีระบบแจ้งเตือนก่อนการชนนะฮะอันนี้ปิดไว้นะครับจอกลางทัชสกรีนนะครับมีให้เรียบร้อย <coughs> ขออภัยครับคุณผู้ชม จอกลางทัชสกรีนนะครับขนาด 6.7 นิ้วนะครับรองรับในส่วนของ นี่เดี๋ยวชี้ดูนะครับ Smart Device Link ได้นะครับ Android Auto ได้ Apple CarPlay ได้นะครับ ก็เดิมๆฮะคุณผู้ชมจอกลางทัชสกรีนมีในส่วนของกล้องถอยนะครับแบบนี้ให้ ชัดๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเบาเสียงวิทยุนิดนึง โอเคนะครับแอร์นะครับออโต้เรียบร้อยแล้วนะครับปรับแยกอุณหภูมิได้ในเรื่องของความเย็นนะครับลมแอร์นะครับเนี่ยปรับได้หมดเลยนะครับหรือจะกดปุ่มออโต้ก็ได้นะครับมีระบบนะครับ เขาเรียกว่า เอาไว้ดูคนคาด belt ด้านหลังนะครับเนี่ยตรงนี้ดูให้ได้นะ belt หลังมี 3 จุดนะครับถ้าไม่ได้คาดมันจะขึ้นแดงแบบนี้นะครับแล้วก็มีแอร์แบ็กให้รอบคันเนี่ย7ใบ นะครับดูราคาครับ 399,000 นะครับฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 6,780 บาทตลอดอายุสัญญา นะคุณผู้ชมครับผมเชื่อว่าคนที่อยากเล่นยาริสเนี่ยเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับคันนี้น่าจะตอบโจทย์เลย นะเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในเรื่องของหน้าห้องเครื่องกันนะครับวันนี้ผมอาจจะไม่สบายนิดนึงนะต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับพูดแล้วแบบเสียงบางทีแหบนะฮะ ก็เพิ่งหายไข้มานะครับแต่ก็อยากจะรีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับเผื่อใครที่สนใจตัวยาริสเนี่ยที่อยากได้เป็นตัวท็อปอยู่เนี่ยคันนี้ก็น่าสนใจมากๆนะครับไฟหน้าผมเปิดให้ดูแล้วเห็นไหมฮะมันเป็น LED นะครับแสงสีขาวสวยงามมากคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในเรื่องของหน้าห้องเครื่องครับเชิญรับชมครับ โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันในส่วนของหน้าห้องเครื่องยนต์กันนะครับหน้าห้องเครื่องยนต์ครับเครื่องยนต์ครับเป็น Duo VVTi-E นะครับ4สูบแถวเรียง DOHC ขนาด 1,200 cc 92 แรงม้า นะครับถือว่าให้มาเต็มแล้วสำหรับตัวเครื่องยนต์นะครับปรับโฉมเนี่ยจากโฉม เขาเรียกว่าปรับแรงม้าจากโฉมเดิมเนี่ยจาก 86 แรงม้าเนี่ยมาเป็น 92 แรงม้า นะครับตอบโจทย์ได้ดียิ่งขึ้นในเรื่องของการออกตัวนะครับออกตัวดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับแต่มันก็จะไปตันรอบปลายเหมือนกันนะเพราะว่าเครื่องยนต์มัน 1,200 อ่ะนะครับเน้นการประหยัดน้ำมันนะครับเน้นขับขี่ปลอดภัยแอร์แบ็ก7ใบนะครับเน้นในเรื่องของความสะดวกสบายในการขับขี่ในเมืองนะครับเลี้ยวง่ายถอยเข้าถอยอะไรเงี้ยมันสะดวกสบายนะครับขับยาริสตัวแฮชแบ็ก5ประตู นะครับห้องเครื่องแห้งสนิทครับไม่มีคราบไหลเยิ้มของเหลวน้ำมันไหลรั่วซึมนะครับให้ดูเห็นชัดๆแบบนี้เบ้าโช้คฮะเป็นส่วนที่เปลี่ยนไม่ได้ครับเม็ดอาร์คตะเข็บเดิมๆนะครับเม็ดอาร์คสติกเกอร์มอกนะครับหัวน็อตคานหัวน็อตแก้มเดิมๆไม่มีรอยขยับอะไรเลย นะครับหัวน็อตตัวในครับนี่ฝากระโปรงตัวในฝากระโปรงตัวนอกนะไม่มีรอยขยับเลย นะครับ ตาปั๊มโตโยต้า นี่ฝากระโปรงเดิมแท้โตโยต้าสวยๆคุณผู้ชมครับคานครับ นี่คาน เดิมๆนะครับสวยๆไฟหน้าไทยโคอิโตะ ฝั่งนี้ดูบ้าง นะครับดูกับผมดูให้เหมือนกับว่าพี่มาดูรถเองที่บริษัทเพชรยนต์นะครับคานเดิมๆครับรูกลมๆคมๆแบบนี้ นี่น็อตไม่มีรอยขยับเลย นะครับสวยงามมากใครที่สนใจอยู่ทำยังไงครับเบอร์โทรหน้าคลิปผมครับมุมขวาล่างฮะ085-536-6287 นะครับผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ครับ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับยินดีให้บริการครับสติกเกอร์เหรียญบาทครับติดตั้งอยู่ครบถ้วนสติกเกอร์ไม่ประกาศครับเดิมๆเลย ประมาณนี้นะครับใครที่สนใจอยู่นะครับอย่าลืมครับยาริส 1.2 Sport Premium ปี 2020 ครับเลขไมล์ 78,000 โลนะครับกับราคาที่ขายเพียง 399,000 เท่านั้น ฟรีดาวน์ผ่อน 6,700 บาท ตลอดอายุสัญญานะครับ ใครสนใจอยู่รีบติดต่อมานะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงเดี๋ยวผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับ พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ แล้วมุมขวาล่างของคลิปนี้นะครับ มีเบอร์โทรผมอยู่ฮะ 085-536-6287 ผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการครับ ใครสนใจอยู่ติดต่อมานะครับ สวัสดีครับ